บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังคเน สัทธัง ปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อัทโข จะตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอต ทะโหสิ อะยังโข ภะวะ ภควา สักเกสุวิหารติ กปิล วัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะ มัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ ทะเทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสะ นายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควะ ภควา เตนุปะสัง กะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภควโต สันติเก ปัญเจกคาถา ภาเสยยา มาติ อัตโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามา นามะ ภะละวา ปุริ โสสัมมัช ชิตังวา พาหัง ปะสา เรยะ ปะสาริตังวา อะหังสัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธา วาเสสุเทวาสุ อันตะระหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโข ตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทวตา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถา อภาสิ มหาสมโย ปวานัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมมหะ อิมัง สัมมะ สมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิ ตสังคันติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถา อภาสิ ตันตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตัง อันตโน อุชุกะมะ กังสุ สารถีวะเนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อัตถโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถา อภาสิเชตวา คีลังเชตวา ปริคัง อินทคีรัง โอหัจจะมะเมชาเต จรันติ สุทาวิมลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัฏฐโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถา อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเต คามิสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปะริปุเรนสันตีติ อัตถโข ภควา ภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยะถาปิมยหัง เฮตะระหิเยปิเต ภิกขเว ภิวิสสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยะสถาปิมยหัง เอตะระหิ อาจิคิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิ สามิ ภิกขเว เทวากายานัง นามานิ ตัง สุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะภาสิสามิตี เอวัมภันเตติโข เตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสมิ ทัตยัตถะภุมมาตะทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปะหิ ตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหละวัตเอสัตสีลีนะโลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทะ มะ ตะมะนะสาสุธาวิปัสสันนะมะ นาวิลา ภิโยปัญจสเต ยัตตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อะมันตะยิ สัตถวา สัตถา สาวะเก สาสะเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตัปปะ มะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เอเตสัมปะ ปาตุระหุญาณัง อะมะ นุสสานะทัสสะนัง ตัป อัปเปเก สตะมัทธคุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สะตังเอเก สหัสสานัง อมนุสสาสมัทธสุง อัป เปเกนัตนันตะมัทธคุง ทิสาสัพพะพุท ตาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะ วัคขัตตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกัญญกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตยิสสามิคลิลาหิ อนุปุพพโส สันตสหัสสายะ วะยักขาภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมาวตายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโส ละจะสหัสสายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง พิญโย นังสัตตสหัสสังยักขานังปริรุ ปาสติ กุมพิโรราชคหิโก โปส โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรันโท ปัสสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทมานา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสสิโน โมทมานาอภิกะ ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริปุริมะทิสัง ทะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัฏฐันละนามานา อัฏฐังสุ วเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัจจนิกา สถามายา กุเตนทุ เวเกนทุ วิภูจะวิภูโต สหจันทโน กามะเสฏโฐจะ กินทุกินนุมันทุ นิมันทุจะ ปะนาโถโอปมัญโยจะ เทวสุโตจะ มา มาตะลิ จิตเสโนจะ คันธัพโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาราสหตัชชะจกา กัมพรัสสตราอาคูปายาคาสหญาติภิ ยามุนาทะตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนะคะนาคะ ราเชสหสาหรันติทิพา ทิชาปักขิวิสุทธจักขูเฮวายะสาเตนะวะนะมัชฌปตา จิตตราสุปันนาอิติเตสะนามัง Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato medhamakāsi kāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca, asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā, āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.